การบวกลบระคน ตอนที่ 1
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการบวกลบระคนกันค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเราได้เคยเรียนรู้และฝึกฝนการบวกและการลบกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็คงจะสามารถบวกและลบตัวเลขกันได้คล่องแล้วใช่ไหมเอ่ย เราลองไปทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทบทวนการบวกและการลบกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับการบวกลบระคนกันบ้างดีกว่าค่ะ เด็กๆลองมาสังเกตสถานการณ์นี้นะคะ
ว้าวว้าวปลาย่างช่างหอมน่ากินจังเลย ขอกินสัก3ตัวดีกว่า เอ กินไป3ตัวแล้ว ยังไม่อิ่มเลย ขอกินอีกตัวก็แล้วกัน อร่อยจังเลย
จากสถานการณ์เจ้าแมวกินปลานี้ เด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะหาจำนวนของปลาที่เหลือได้อย่างไร เด็กๆจะเห็นว่ามีปลาย่างอยู่ทั้งหมด6ตัว แมวกินปลาไป3ตัว จากนั้นก็กินปลาไปอีก1ตัว เด็กๆจะเห็นว่าแมวกินปลาทำให้จำนวนปลาลดลง ดังนั้นก็เท่ากับว่าจำนวนปลาที่เหลือจะต้องมาจากจำนวนปลาที่มีอยู่เดิม ลบออกด้วยจำนวนปลาที่แมวกินไปในแต่ละครั้งนะคะ
เดิมมีปลาอยู่จำนวน6ตัว ครั้งแรกกินไป3ตัว จะเหลือปลา 6 ลบด้วย 3 แล้วกินอีก1ตัว จะเหลือปลาเท่ากับเท่าไร เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ ในวงเล็บ 6 ลบด้วย 3 ลบด้วย 1 เด็กๆเห็นเครื่องหมายวงเล็บหน้าตาแบบนี้กันไหมเอ่ย วงเล็บ หรือนักขลิขิต ถูกนำมาใช้ในทางคณิตศาสตร์ เพื่อแสดงให้เห็นว่า เป็นส่วนที่มีความสำคัญ จะต้องหาคำตอบก่อนค่ะ ดังนั้น โจทย์การบวกลบระคน จึงต้องหาคำตอบของส่วนที่เป็นวงเล็บก่อนค่ะ ซึ่งก็คือ 6 ลบด้วย 3 เท่ากับ 3 จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวก หรือลบกับจำนวนที่เหลือค่ะ 3 ลบด้วย 1 เท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราได้จำนวนปลาที่เหลือแล้วนะคะ นั่นก็คือ 2 ตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ จากเหตุการณ์นี้ เด็กๆยังมีวิธีในการหาจำนวนปลาที่เหลือ ได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยเราหาว่าแมวกินปลาทั้งสองครั้ง รวมกี่ตัวก่อน ซึ่งจะได้ว่า แมวกินปลารวม3บวก1โดยก่อนที่แมวจะกินมีปลาอยู่ทั้งหมด6ตัว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ 6 ลบด้วย ในวงเล็บ3บวก1เท่ากับเท่าไรคะ ซึ่งเราจะเริ่มหาคำตอบโดยการหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนค่ะ3บวก1เท่ากับ4จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้มาลบออกจากจำนวนที่อยู่นอกวงเล็บ 6 ลบด้วย4เท่ากับ2ได้คำตอบคือ เหลือปลาจำนวน2ตัวเช่นกันค่ะ เด็กๆเห็นประโยคสัญลักษณ์ในวงเล็บ 6 ลบด้วย3 ลบด้วย1จากวิธีที่1และประโยคสัญลักษณ์ 6 ลบด้วย ในวงเล็บ3บวก1กันแล้วใช่ไหมคะ นี่คือโจทย์การบวกลบระคนนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ประโยคสัญลักษณ์เหล่านี้อาจมีทั้งเครื่องหมายบวก และเครื่องหมายลบอยู่ในประโยคเดียวกัน และประกอบด้วยวงเล็บ โดยเราจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงนำผลลัพธ์ที่ได้ มาบวกหรือลบกับจำนวนที่เหลือค่ะ
เด็กๆพอจะเห็นกันไหมคะว่าโจทย์การบวกลบระคนนั้นเป็นอย่างไร และมีวิธีการหาคำตอบอย่างไร เราลองไปดูกันอีกสักตัวอย่าง เพื่อให้เห็นที่มาของโจทย์การบวกลบระคนกันนะคะ
โอ้โห ส้มน่ากินจังเลย ขอกินสักสองผลละกัน ว้าว มีส้มเพิ่มขึ้นอีก ส้มเยอะจังเลย
จากสถานการณ์นี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเราสามารถนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบได้อย่างไร เดิมมีส้มอยู่ในตะกร้า7ผลกระรอกกินไป2ผล หล่นลงมาเพิ่มอีก4ผล เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือในวงเล็บ7ลบด้วย2บวก4เท่ากับเท่าไหร่คะเลข7คือจำนวนส้มที่อยู่ในตะกร้าเครื่องหมายลบมาจากการที่กระรอกกินส้มไป ตัวเลข2มาจากส้มที่ถูกกระรอกกินไป เราใส่วงเล็บเพื่อแสดงว่าจะต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนค่ะ เครื่องหมายบวกมาจากการที่ส้มหล่นลงมาเพิ่ม และตัวเลข4มาจากจำนวนส้มที่เพิ่มเข้ามาค่ะ เด็กๆสังเกตกันทันไหมเอ่ย ต่อไปเราก็มาหาคำตอบของโจทย์การบวกลบระคนในข้อนี้กันเลยนะคะ ในข้อนี้ตัวเลขในวงเล็บก็คือ 7 ลบด้วย 2 เท่ากับ 5 นำ 5 ที่ได้มาบวกกับ 4 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 9 ซึ่งเป็นจำนวนส้มทั้งหมดนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พอจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าที่มาของโจทย์การบวกลบระคนเป็นอย่างไร และที่สำคัญเราต้องไม่ลืมนะคะว่า วิธีการหาคำตอบของโจทย์ การบวกลบระคนนั้น จะต้องหาผลลัพธ์ของจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อน แล้วจึงนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกหรือลบกับจำนวนที่เหลือค่ะ ต่อไปเราลองไปฝึกหาคำตอบของโจทย์การบวกลบระคนกันดีกว่าค่ะ เริ่มหาคำตอบในวงเล็บกันก่อนเลยนะคะ 63 ลบด้วย 42 3 หน่วย ลบด้วย 2 หน่วย เท่ากับ 1 หน่วย ใส่ 1 ในหลักหน่วย 60 ลบด้วย 40 เท่ากับ 20 ใส่ 2 ในหลัก 10 ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 21 จากนั้นนำ 21 มาบวกกับ 15 21 บวก 15 1 หน่วย บวก 5 หน่วย เท่ากับ 6 หน่วย ใส่ 6 ในหลักหน่วย 20 บวก 1 10 เท่ากับ 30 ใส่ 3 ในหลัก 10 ดังนั้นคำตอบก็คือ 36 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูกันอีกสักตัวอย่างนะคะ เริ่มหาคำตอบของตัวเลขในวงเล็บกันก่อนเช่นเดิมนะคะ 17 บวก 10 7 หน่วย บวก 0 หน่วย เท่ากับ 7 หน่วย ใส่ 7 ในหลักหน่วย 1 10 บวก 1 10 เท่ากับ 20 ใส่ 2 ในหลัก 10 ได้เป็น 27 ค่ะ เราจะได้เป็น 97 ลบด้วย 27 7 หน่วย ลบด้วย 7 หน่วย เท่ากับ 0 ใส่ 0 ในหลักหน่วย 90 ลบด้วย 20 เท่ากับ 70 ใส่ 7 ในหลัก 10 ดังนั้นได้คำตอบเป็น 70 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เห็นตัวอย่างของการหาคำตอบ โจทย์การบวกลบระคนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ถึงเวลาที่เด็กๆ จะได้มาฝึกหาคำตอบของโจทย์การบวกลบระคนกันแล้วนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเติมคำตอบให้ถูกต้อง ข้อ 1 วงเล็บเปิด 8 บวก 6 วงเล็บปิด ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อ 2 8 ลบ วงเล็บเปิด 3 บวก 2 วงเล็บปิด เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อ 3 วงเล็บเปิด 5 บวก 4 วงเล็บปิด ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อ 4 7 ลบ วงเล็บเปิด 4 บวก 2 วงเล็บปิด เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อ 5 วงเล็บเปิด 6 บวก 9 วงเล็บปิด ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เข้าใจวิธีการหาคำตอบของโจทย์ การบวกลบระคนกันหรือยังเอ่ย ครั้งหน้าเรามาฝึกฝนการหาคำตอบกันอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ